สวัสดีครับพี่รัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของพี่รัตน์ครับ อ่าสำหรับพี่รัตน์เองก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับในช่องของเขยอีสานใต้ครับ อ่างวดก่อนก็ออกทะเบียนรถของพี่รัตน์เนาะ
ค่ะ
ก็คือสองสี่สี่สอง
ค่ะ
แล้วงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันก็ออกมาตามหลังอีกเนาะพี่เนาะก็คือทะเบียนรถ
ค่ะ สองสี่สองห้า
อ่า ใช่มาออกสองห้าห้าสองอีก
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ออกหมดแล้ว
ค่ะ
ครับเดี๋ยวในงวดนี้ครับงวดของวันที่สิบหกสิงหาคมหกสิบแปดครับท่านผู้ชมครับอ่าพี่รัตน์ก็บอกผมว่าตัวของพี่รัตน์เองก็ฝันแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยวให้พี่รัตน์เล่าเรื่องราวความฝันให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยเนาะพี่เนาะครับพี่รัตน์ฝันกี่วันแล้วครับพี่ผ่านมากี่วันแล้ว
จ้ะ พี่ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
ก็เพิ่งฝันเนาะ
จ้ะแม่น
ครับ วันนี้มาทำอะไรครับพี่รัตน์
พี่เก็บบักเหมาเสียวขายจ้ะ
ครับเพราะว่ามื้อนี้แถวอำเภอภูสิงห์ครับท่านผู้ชมแถวบ้านผมก็มีตลาดนัดครับพี่รัตน์เองก็เลยมาขึ้นต้นบักเหมา
จ้ะพอดีน้องเพิ่นสั่งเพิ่นจะไปขาย
อ๋อครับแบบนี้ขายถุงละจักบาทครับพี่รัตน์
ถุงละยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม ครับ ครับ นี่ครับ
อืม
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะพี่รัตน์เนาะครับอันนี้ผมสั่งแล้วครับถุงนี้ <laughs> ครับ อุดหนุนพี่รัตน์ครับผมลองซื้อไปกินมือมือก้อนเนาะพี่รัตน์
ค่ะ
กินเบิร์ดแล้วครับแซ่บครับท่านผู้ชมหวานครับหมักเมาครับ อ่า ตั้งแต่ลูกสีแดงถึงลูกสีดำนี่มันมันหวานเนาะพี่รัตน์เนาะ
ค่ะแม่มันจะหวานค่ะแต่มันสุกแล้ว
อื มครับครับอืม
ถ้าขาวเพิ่นก็จะเอาเปรี้ยวหวานเนี่ย
แม่นครับโอเคครับแค่นี้เดี๋ยวให้พี่รัตน์เล่าเรื่องเล่าความฝันเนาะพี่รัตน์ฝันเห็นอหย่างแน่ครับในความฝันครับผม
พี่ลาดฝันว่าอัน มีน้องน่ะ น้องชายนี่ล่ะเพิ่นมาหาเพิ่นว่าอัน
ครับ
เพิ่นสิไปเป็นทหารเพิ่นว่าเพิ่นเอารถอัน เอารถมาให้พี่เพิ่นว่าให้ค้าให้ขายนะ
อืม
ปกติเพิ่นก็ค้าขายนั่นล่ะบัดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเซาอันขายเพิ่นว่าอันสิไปเป็นทหารเพิ่นว่าพี่ก็ว่าเอ้าอิหยังคือจังสิว่าไปเป็นทหารเพิ่นว่า
ครับ
ก็ยังว่าสิไปเป็นทหารเพิ่นว่าเอาไปโลดบ่เอาหยังเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นก็เอารถมาให้พี่เนาะ
ครับ
เอารถมาให้พี่แล้วบัดทีนี้ พี่ก็เช็คเบิ่งของในรถเออตัวใดมันขาดบ่ขาดพี่ก็เลยไปซื้อเขาไปอำเภอไปซื้อของมาเพิ่มนะคะร้านส่งเพิ่นนะเอาเอาขึ้นรถขนขึ้นรถ
ครับ
บัดทีนี้ซื้อแล้วบัดนี้อันไปเจอไอ้ฝอยไอ้ คัดหมอนะคะไอ้ล้างจานน่ะจ้ะพอดีอันไปเถียงกันกับอันพ่อค้าพ่อค้านั่นว่าอันใส่แล้วเพิ่นว่าอันสี่สิบอันเพิ่นว่าจังซี่พี่ก็ว่าเอ้านะบางทีมันมีแค่ยี่สิบ บ่ผมใส่แล้วผมนับแล้วสี่สิบเพิ่นว่าจังซี่เอ้าหนูเห็นยี่สิบอีหลีได้นี่ก็เลยว่าจังซี่ว่าซั่นก็มานับเบิ่งก็เลยว่าจังซี่ เพิ่นก็ให้ลูกน้องเพิ่นมาเบิ่งเหมือนเพิ่นมาเบิ่งโอ้เพิ่นว่าเออยี่สิบกับยี่สิบยี่สิบอีหลีนั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
ผมก็นึกว่าตั้งแต่สี่สิบเพิ่นว่าผมนับที่แรกมันได้สี่สิบอีหลีเด้เพิ่นว่าจังซี่นะคะ
ครับ
ค่ะจากนั้นล่ะพี่ก็ ตื่นค่ะ เข้าห้องน้ำค่ะ
อ๋อ ครับแปลว่าพี่รัตฝันฝันก็คือได้แนวทางตัวเลขเนาะ
จ้า
ครับครับไอในความฝันนี่พี่รัตไปซื้ออย่างนะครับ
ไปซื้อของมามาเพิ่มในรถนะพอดีไอ้มันจะเป็นเหมือนรถพุ่มพ่วงขายของหอยหยังสินะว่ามันอิหยังขาดอิหยังเหลือสินะคะก็เลยไปซื้อค่ะ
บ่ อ๋อ ครับครับแต่เพิ่นนับสิ่งของให้นั่นอ่าพ่อค้าบอกว่าสี่สิบอัน แต่พี่รัตน่ะเห็นยี่สิบอัน
แมน แมนค่ะ
อ๋อครับครับอันนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลข
ค่ะ
แม่นบ่ครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วในความฝันนี่ก็คืออ่า ทะเบียนรถนี่พี่รัตจำได้บ่ครับ
จำได้ค่ะ
อ๋อคือเขาเอารถเอารถยนต์บ่ครับมาให้
จ้าแมนเอารถยนต์มาให้ค่ะ
<coughs> อืมครับครับเป็นน้องชายของพี่รัตแม่นบ่ครับ
ค่ะแมน
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเป็นทหาร
ค่ะแมน
เพิ่นเลยเอารถมาให้พี่รัตเพื่อที่ว่าอ่าเอาไว้ใช้งาน ครับ
ค่ะ
แล้วทะเบียนรถก็คือ
แปดหกสองเจ็ด
แปดหกสองเจ็ดครับท่านผู้ชมเป็นเลขสี่ตัวครับอ่ารถคันนี้ ในเรื่องจริงนี่ก็มีแม่นบ่ครับ
มีค่ะมี
อ๋อครับพี่รัตฝันเห็นรถของน้องชายครับท่านผู้ชมครับเพื่อเอามาให้ใช้เอาไว้ให้ค้าขายครับแต่หลังจากนั้นพี่รัตก็ได้ใช้รถคันนี้ขับไปซื้อของแม่นบ่ครับ
จ้าแมน
ครับแล้วก็ไปนับของที่ซื้อครับท่านผู้ชมพี่รัตนับได้ยี่สิบ ยี่สิบ ชิ้นแต่อ่าคนขายเพิ่นนับได้สี่สิบชิ้นครับ
แมน ค่ะ
ครับก็เลยเกิดความแตกต่างกัน
จ้ะ
ครับ โอเคครับอ่าสำหรับแนวทางตัวเลขของพี่รัตก็คือตามนี้เลยแม่นบ่ครับ
ค่ะแมน
ครับที่ครับท่านผู้ชมพี่รัตจะยึดเอาก็คือตามนี้ครับก็คือมีแค่นี้เนาะ
จ้าแมน
ครับ บ่บ่มีเพิ่มเติมอีกอย่างอีกแล้วเนาะพี่รัตเนาะ
บ่จ้ะ
นี่ครับท่านผู้ชม ครับ ตัวเลขก็จะมีแปดหกสองเจ็ดก็คือเป็นทะเบียนรถที่เห็นในความฝัน
จ้ะ
ครับอ่าแล้วก็สองศูนย์กับสี่ศูนย์นี่ก็คืออ่าเถียงกันเรื่องสินค้าเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
ครับ อ่านับได้ยี่สิบก็คือพี่รัตนับได้สี่สิบก็คือเจ้าของร้านนับได้ครับไม่แน่ครับอาจจะ
ค่ะ
ออกเกี่ยวกับตัวเลขเหล่านี้ก็ได้ครับในงวดนี้ครับก็ลองพิจารณาดูครับเพราะว่าพี่รัตก็เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เองเนาะ
ค่ะ ค่ะแมน
ครับ อ่าถ้าแปดหกสองเจ็ดนี่ถ้าพี่รัตตัดพี่รัตจะตัดเป็นเลขอะไรบ้างพี่
ก็แปดหกสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหกสองเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือถ้าตัดเป็นเลขสามตัวพี่รัตสิตัดเป็นแปดหกสอง
จ้ะ ค่ะ
ครับกับหกสองเจ็ด
ค่ะ
ครับหรือว่าแปดสองเจ็ดอะไรทำนองนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะแมน
ครับ แต่ที่แน่ๆครับถ้าเราตัด อ่า สามตัวแล้วเราก็อย่าลืมตัดสองตัวด้วยอาจจะเป็นแปดหกระหว่างแปดเก้าแล้วก็สองเจ็ดก็ได้เนาะครับก็คืออยู่อยู่ในนี้เนาะพี่รัตอาจจะเป็นหกเจ็ดก็ได้หรือว่าแปดสอง
ค่ะ ค่ะ
แปดเจ็ดก็ได้ครับว่าพี่รัตก็เวลาฝันเกี่ยวกับ รถ ส่วนมากแล้วออกทะเบียนรถตลอดเนาะพี่เนาะ
ค่ะแม่นจ้ะ
อืมครับแล้วเมื่อคืนนี่ฝันประมาณช่วงเวลาเท่าไหร่ครับพี่รัต
ประมาณตีสองตีสามนี่เหรอ
ตีสองตีสามเนาะ
ค่ะเพราะว่าไปฝันลุกขึ้นมาแกเข้าห้องน้ำนะเพิ่งนาฬิกาอยู่ค่ะ
อืม ครับ อืมก็ขอให้ออกเนาะพี่รัตเนาะ
ค่ะ
ครับตามนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ อ่าเสร็จจากนี้พี่รัตก็สิเอาของไปส่งเพิ่นบ่ครับ
เพิ่นจะมารับอยู่หน้าบ้านจ้ะพอดีน้องเขามารับจ้ะ
อ๋อครับเพราะว่าต้นบักเมาเนาะนี่ครับท่านผู้ชมอยู่บนหัวผมนี่เป็นต้นบักเมาดกดกครับ
จ้ะ <laughs>
มีแต่ลูกงามๆเนาะพี่รัตเนาะ
ค่ะ
อืมไอ้พันธุ์นี่แถวแถวบ้านผมบ่มีเลยพี่รัต
บ่
ครับ
อืม
อืมหายาก ครับ อ่าผมซื้อไปก็มีคนมาถามอยู่เวลาลงเฟซไปว่าซื้อมาจากทางไหน
ค่ะ
ครับ ผมไปกินมือมือว่านนี่ก็แซ่บครับก็เลยมาสั่งสั่งใหม่ครับ ท่านผู้ชมสนใจบ่ครับเนี่ยครับถ้าอยู่แถวอำเภอภูสิงห์ก็แวะมา หาพี่รัตได้ครับมีหลายอยู่เนาะพี่รัตเนาะ
หลายอยู่จ้ะยังหลายอยู่พอได้ค่ะ
ครับยังหลายอยู่ครับ โอเคครับ ก็มีซ้ำนี่เนาะพี่รัตเนาะครับ
จ้า
แนวทางความฝันของพี่รัตครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่รัตเล่ามาครับก็คือได้ตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเรียบร้อยเนาะครับทะเบียนรถแปดหกสองเจ็ดครับแล้วก็มีสองศูนย์สี่ศูนย์ครับท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับแล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆครับในงวดของวันที่สิบหกสิงหาคมหกสิบแปดนี้กันทุกคนทุกท่านครับพี่รัตน์มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมครับผม
จ้ะ จ้าก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมีโชคมีลาภเด้อค่ะงวดนี้จ้า
ครับขอบคุณพี่รัตน์หลายๆครับผมขอบคุณครับครับผม
จ้า
อันนี้ก็มานั่งเฝ้าดีจังนะพี่รัตน์
มาให้โชค
เห็นเลขว่าครับท่านผู้ชม เลขอยู่โตแมวนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียครับลองพิจารณาดูครับ ตัวเลขอยู่ในนี้เลยครับ
อยากลงคลิป